Beauty Queen of the Year มีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง ดังนี้ ฝ้ายพีรยา
โอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ คุณเปรี้ยวทัศนียาได้ให้เกียรติขึ้นประกาศรางวัลครับ
สวัสดีค่ะ เปรี้ยวทัศนียานะคะ วันนี้นะคะ ผู้ที่ได้รับรางวัลประเภท Popular Vote สาขา Beauty Queen of the Year ได้แก่ คุณฝ้ายพีรยาค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยครับกับคุณฝ้ายพิรยาครับ Beauty Queen of the Year ย้ำกันอีกทีนะฮะนี่คือ Popular Vote นะฮะเป็นการโหวตจากคนไทยทั้งประเทศเลยครับ Beauty Queen of the Year ครับคุณฝ้ายพิรยา เชิญกล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ อันดับแรกเลยฝ้ายขอขอบคุณ พี่ณวัฒน์ค่ะ ที่วันแรกจนถึงวันนี้ฝ้ายได้รับตำแหน่งเป็น Miss Grand Thailand ปี 2016 เริ่มเข้าวงการแล้วก็ได้รับโอกาสต่างๆ เริ่มต้นเลยจากพี่ณวัฒน์ค่ะ แล้วก็จนถึงวันนี้ก็เป็นเวลา 8 ปีแล้ว แล้วรางวัลนี้ก็เป็นรางวัลที่เป็นเกียรติสำหรับฝ้ายมากๆ สุดท้ายนี้อยากขอบคุณแฟนๆ ทุกคนนะคะที่ยังมีฝ้ายอยู่ในใจที่ได้เป็นแบบ Beauty Queen ของทุกคน รางวัลนี้จะขาดแฟนๆ ไปไม่ได้เลยฝ้ายขอมอบรางวัลนี้ให้กับทุกๆ คนค่ะ ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนค่ะ
ยินดีด้วยกับคุณฝ้ายครับ Beauty Queen of the Year ครับ เรียนเชิญอยู่ต่อบนเวทีสำหรับ
คุณฝ้าย
You don't know me. See, can't get too much of a good thing. So I'm here dressed up in the finest things. But please hold your tongue, don't say a damn thing.